ถูกจนร้องว้าว รถจีน DFSK Glory i-Auto ไซส์เท่า CR-V ในราคาเริ่มต้นถูกกว่าเกือบครึ่ง แค่ 899,000 บาท เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด แบรนด์ DFSK มีที่มาจากชื่อจีนที่ว่าตงฟงเสี่ยวกังออโตโมบิลเป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนที่มีสำนักงานใหญ่ในเมืองวูฮั่นมณฑลหูเป่ยและยังเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์จีนระดับ Big 4 อีกด้วย ตงฟงเองก็เคยทำตลาดที่ไทยมาแล้วโดยได้ทำตลาดรถกระบะบรรทุกขนาดเล็กอย่างยี่ห้อ DFM แต่สุดท้ายก็ได้ยุติการขายไปหลายปีล่าสุดตงฟงก็หวนกลับมาบุกตลาดไทยอีกครั้งกับ SUV รุ่น Glory i-Auto ซึ่งเป็นการนำเข้าจากอินโดนีเซียที่ไม่เสียภาษีนำเข้าภายใต้เขตการค้าเสรีอาเซียน ถึงแม้จะเปิดตัวแบบเงียบๆไม่ได้ออกตัวแรงดังๆปังปุริเย่เหมือนรถจีนจากค่ายอื่นๆอย่าง Haval H6 หรือแม้กระทั่ง MG5 แต่ทาง DSFK หรือตงฟงเองก็ไม่ได้มาเล่นๆโดยภายนอกของ DFSK Glory i-Auto มาพร้อมจุดเด่นที่มิติตัวถังขนาดใหญ่ มีความยาวตัวรถอยู่ที่ 4,700 มิลลิเมตร กว้าง 1,845 มิลลิเมตร สูง 1,715 มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,780 มิลลิเมตร ซึ่งจะยาวกว่า Haval H6 ถึง 126 มิลลิเมตร สูงกว่า 51 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาวกว่า MG HS ถึง 42 มิลลิเมตร ภายนอกตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบ Infinite Starlight ออกแบบให้รับกับโคมไฟหน้า LED พร้อมไฟ Daylight ไฟท้าย LED แบบ Sequential ไฟรถเทศบาล กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED มีราวหลังคา Panoramic Sunroof เสาอากาศครีบฉลาม สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะเปิดปิดประตู โดดเด่นด้วยคาลิเปอร์เบรกสีแดงและกุญแจรีโมท Keyless Entry พร้อมล้อสปอร์ตขนาด 18 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 255/55 R18 ภายในห้องโดยสารเป็นดีไซน์การออกแบบที่ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา คอนโซลหน้าตกแต่งและหุ้มด้วยวัสดุบุนุ่ม soft touch สีดำและลายไม้ รวมถึงแผงประตูพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มาพร้อมกับระบบ Cruise Control เรือนไมล์หน้าปัดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ MID ด้านระบบความบันเทิงมาพร้อมกับจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนบลูทูธและสั่งการด้วยเสียง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนหน้าหลัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง สำหรับขุมพลังใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเริ่มตั้งแต่ 1,800 ถึง 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ CVT ส่วนช่วงล่างมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มไม่ใช่น้อย มีถุงลมนิรภัยมาให้ 4 จุดรอบห้องโดยสาร ระบบเบรก ABS EBD พร้อม EBA ระบบช่วยการทรงตัวอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist กล้องมองรอบคัน 360 องศา ชนิดที่ CR-V ยังต้องมองค้อน พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง TPMS ระบบกุญแจ Immobilizer พร้อมสัญญาณกันขโมย และทั้งหมดนี้ทาง DSFK สามารถให้คุณเป็นเจ้าของ 100 คันแรกได้ในราคาเพียง 899,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าออกมาค่า MG HS และ Haval H6 ชัดๆ แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าหลังจาก 100 คันนี้จะปรับราคาเป็นอย่างไร เปิดราคามาสักขนาดนี้ เชื่อว่าหลายคนคงสนใจเจ้า Glory i-Auto อยู่ไม่น้อย และอยากรู้ว่ารถจะขับเป็นอย่างไรกัน แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีรีวิวรถในไทย ทางที่สุดจึงได้นำรีวิวจากต่างประเทศมาให้ทุกคนได้รู้กันก่อนใคร โดยทาง JJ Logi ได้ให้ความเห็นว่าจุดเด่นของ DSFK Glory i-Auto คันนี้ นั่นก็คือระบบ iTalk ระบบ AI สั่งการด้วยเสียงที่สามารถรับคำสั่งได้มากกว่า 100 คำสั่ง ซึ่งพอลองใช้งานจริงแล้วสามารถรับคำสั่งและตอบสนองได้ไวมาก ระบบกล้อง 360 องศาก็ถือว่าคมชัด ภายในนั้นหรูหราเกินราคา ด้วยดีไซน์และงานประกอบที่คล้ายรถยุโรป พื้นที่นั่งแถว 2 ก็ถือว่ากว้างสบายกว่าที่คิด คนที่สูง 178 เซนติเมตรก็ยังมีพื้นที่ legroom และ headroom เหลือๆอยู่ ขุมพลัง 1.5 เทอร์โบถือว่าเป็นที่น่าประทับใจ เพราะแรงบิดที่มาในรอบต่ำเพียง 1,800 รอบ จึงทำให้ช่วงต้นรู้สึกว่ามีอัตราเร่งที่ดี ระบบช่วงล่างถือว่านิ่มนวล ซับแรงกระแทกได้ดี ขับบนถนนทางดำได้สบาย ทางฝุ่นก็ไม่ได้แย่ การเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าพอใช้ ถึงแม้จุดเด่นจะมีเยอะอยู่ไม่น้อย แต่ก็ยังมีข้อเสียกันอยู่เช่นกัน โดยที่นั่งแถว 3 แม้ว่า Headroom จะยังเหลือๆ แต่พื้นที่ Legroom มันน้อย ทำให้รู้สึกแคบ สำหรับคนตัวสูง แนะนำให้คนตัวเล็กนั่งจะดีกว่า ระบบเกียร์ CVT มีอาการกระตุกกระเยอะกระชัก ในการเปลี่ยนเกียร์บางจังหวะทำให้รำคาญใจอยู่บ้าง ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทดสอบได้จริงอยู่ที่ 7.9 ถึง 11.2 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าซดพอตัวเลย โดยรวมๆแล้วกับราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เชื่อว่าทุกคนก็คงสงสัยในความน่าเชื่อถือของแบรนด์ DSFK อยู่ไม่น้อย การกลับมาครั้งนี้จึงสำคัญกับทางแบรนด์เอามากๆ และก็ได้คุณพิทยาธนาดำรงศักดิ์กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารอีกครั้ง ภายใต้บริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า EV h a l i c o n i c จำกัด
อีวีฮาลิโคนิค จำกัด
ที่ผ่านมาดีลเลอร์ของ DFSK สื่อสารถึงการเปิดตัวของรถรุ่นนี้ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ Facebook Fanpage ซึ่งคันจริงเพิ่งจะเริ่มทยอยลงโชว์รูมทั่วประเทศในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง เปิดชื่อดีลเลอร์ DFSK ในกรุงเทพก็ล้วนเป็นผู้ที่ทำธุรกิจรถยนต์อยู่เดิมแล้ว เช่น อีตันกรุ๊ปผู้นำเข้ารถยนต์อิสระรายใหญ่ที่เตรียมปรับปรุงโชว์รูมบนถนนศรีนครินทร์และดีลเลอร์ในเขตสะพานสูงอย่าง V Rich Motor ของตระกูลสมรพิทักษ์กุลผู้นำเข้ารถยนต์อิสระเช่นกัน ดีลเลอร์ในต่างจังหวัดเองก็มีที่สระบุรี ลพบุรี ซึ่งบริหารโดยไทยรุ่งเรืองลพบุรีธุรกิจ ส่วนดีลเลอร์ที่ภาคอีสานก็จะมีที่โคราชเป็นของเทพนครออโต้เซอร์วิส จังหวัดอุดรธานีของอุดรออโต้ซิตี้ และเชียงใหม่ของนิธิบูลออโต้เซล ขณะที่ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชดูแลโดยจอวินิต ซึ่งรวมกันแล้วณวันที่ทำคลิปนี้จะมีดีลเลอร์ทั้งหมดอยู่ 7 ดีลเลอร์ตามหัวเมืองใหญ่ของไทยทั้งนั้น จึงค่อนข้างมั่นใจได้ว่ารอบนี้ตงฟงเขาไม่ได้มาเล่นๆอย่างแน่นอนมั้ง และหวังที่จะบุกตลาดไทยอย่างเต็มที่ ก็ต้องรอดูกระแสตอบรับกันนะครับ ว่าออปชั่นล้นๆในราคา 900,000 มีทอนแบบนี้จะเป็นอย่างไร แชร์ความเห็นของคุณได้ใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ